ลูกค้าถามว่าแกะยังไงปอกยังไงไม่หักเลยเพื่อนนะ <laughs> ปอกจังสีที่ราคานี่เลยนะเอามีดตัดใบอันนี้มันออกแล้วก็แบบสีเลยค่ะ ตัดปอกแรกปอกแรกปอกแรกออกจังสีเลยนะคะปอกเพิ่มดีนี่เลยนะขาเป็นขาขาวคุณแม่นะคะอ่อนดีลูกค้าคะอ่อนดีค่ะแม่นะอืม
บ่ไปเอาอันกองขยะมึงนั่นไปเทซ้ำบอกก้อนมันจุ่มสิปอยนั่น
นี่เลย
ถุง
ว้าวสวยมากอืมลูกค้าตอนแรกนัดลูกค้าเด้ว่านัดผุนเลยนัดวันเสาร์แม่แม่เข้ามาทักในแชทถามว่ามีขายอีกไหมหนูนัดวันเสาร์จริงๆนะคะแม่นัดกันวันเสาร์แต่ทีเนี้ยแกเลยแกเลยถามเนาะว่าจะเอามาส่งยังจะรับอยู่ไหมหนูก็เลยรับเลยแม่ตอนแรกนัดกันวันเสาร์ไงเพราะว่าถ้าได้ตัดอย่างน้อยก็อีกอาทิตย์หนึ่งมันค่อยจะได้ตัดอีกเทื่อนึงสินะแต่อันนี้แกก็ไปเล็มมาให้ แกก็ไปเล็มไปหามาให้นะค่ากระโปรงกาแฟว่าไป <laughs> ค่ากระโปรงกาแฟนะคะว่าไปลูกค้าคะแม่มาสั่งนะเบื่อหรือยังเบื่อหรือยังเนี่ยเบื่อหรือยังข่าอ่อนๆเลยอุ้ยจะเบิ่งอ่อนหวานหวานแม่ไม่เผ็ดนะหวานน่าจะล็อตสุดท้ายแล้วแหละหนูว่าน่าจะล็อตสุดท้ายแล้วหนูว่านะน่าจะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าฝนมันออกไปแล้วลูกค้าเพราะว่ามันแค่เขาไม่ได้ปลูกแบบเป็นเป็นอาชีพมันนะมันเป็นแค่ช่วงฤดูกาลถ้าถ้าแม่นฝนออกสีคามันก็จะแก่ลูกค้าถ้าฝนมันหายไปแบบนี้คามันก็จะเริ่มแก่อันนี้ไม่แก่นะแม่อ่อนถ้าขาแก่หนูก็แม่ลงนะแม่อันนี้ถือว่าอ่อนนะน่าจะล็อตสุดท้ายละเพราะว่าต้นต้นมันเล็กลงแล้วไงจ้ะปกติแล้วต้นมันจะจะใหญ่จะอวบถ้าแบบได้ต้นมันเล็กลงมันจะเริ่มแข็งอืมนะต้นมันจะเริ่มแข็งปกติถ้ามันแบบว่ามันออกใหม่ๆอย่างนี้นะมันจะมันจะหน่ออวบหน่อใหญ่ถ้ามันได้เล็กลงลูกค้ามันจะแข็ง น่าจะล็อตสุดท้ายได้แล้วมั้ง จริงๆอ่ะ แกตัดมาขายแกก็เก็บได้ตลอดแหละ แต่ว่าเราให้หนูไปดูแล้วถ้าแบบตรงนี้มันแข็งหนูไม่เอาไง ปีปีที่แล้วก็คือกันนะคะแม่ปีที่แล้วก็เหมือนกัน ถ้าแม่นนอมันได้น้อยลงได้รีบลงนะคะ ตรงนี้มันจะแข็งไง ปีที่แล้วหนูหนูไม่เอาเป็นสิบโลเลยนะ นะคะ ตอนแรกก็เอาอยู่นะคะ แรกๆมันอ่อนไง แต่พอแบบมันมันเบิดฝนฝนทิ้งช่วงไปจังซี่นะคะ มันก็จะเริ่มแข็งนะคะ ปีที่แล้วหนูตัดมาเนี่ยเปรียวตีกลับไปเป็นสิบโลเลยค่ะบ่เอาเลยนะบ่เอาเลย แข็งแข็งสิบโลเลยค่ะสิบกว่าโลเลย ตัดมาให้เปรียวนะ ตัดมาให้แล้วก็มามามาเบิ่งตอนปอกนะคะ ปรากฏว่ามันแข็งตีกลับเลยค่ะบ่ขายเลยบ่ส่งให้ลูกค้าเลย เนี่ยอันนี้ก็เริ่มแล้วเนี่ย แต่ยังไม่ได้แข็งนะ แค่เริ่ม ถ้าล็อตหน้านี้ไม่น่าจะได้ละ